แล้วครับ สำหรับ เช้าวันนี้ วันที่ 7 กรกฎาคม เดี๋ยวลุงผอ.เนี่ย จะเดินพาพวกเราเนี่ยชมตลาดอินโดจีน เดือนกรกฎาคม 2567 กันสักหน่อยนะ แต่ว่ามืดครึ้มฟ้ามัวดินมัวฝนนะครับ เพราะว่า ได้ข่าวว่าพายุจะเข้านิดหน่อยนะ หลังจากจอดรถ อาคาร ท่าเทียบเรือท่าข้ามเทศบาลเมือง มุกดาหารนะครับ ก็ มันก็มี พระธาตุมีอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยว พาพวกเราไปดู ที่ เจดีย์หน่อยนะครับ เห็นเจดีย์เป็นไม่ได้ลุงผอ.นะเดี๋ยวจะพาพวกเราจากลานจอดรถนะครับ จากลานจอดรถ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ เป็นเจดีย์ นะที่เขาสร้างไว้นะก่อนจะพาพวกเรา เดินชมตลาดอินโดจีนนะครับ ซึ่ง เป็นท่าเทียบเรือนะครับ นี่คือแม่น้ำโขง นะ แม่น้ำโขง ซึ่งตอนนี้ก็ มีน้ำ นะหลายสีนะครับ ดูนะครับสภาพ ของแม่น้ำโขงตอนนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นหลายสีนะครับ ที่เมืองมุกดาหารนะครับ เมืองมุกดาหาร พามาที่ตลาดอินโดจีน นะนี่ดูบรรยากาศนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ฝั่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือสปป.ลาว นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะประเทศเพื่อนบ้านเรา นะที่เห็นไกลลิบๆมองเห็นไหมครับลุงผอ.ไม่ต้องซูมนะครับ ก็คือสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2มุกดาหารนะ ที่มุกดาหารเพราะฉะนั้น ตรงนี้ นะ พี่น้อง สปป.ลาวเนี่ยจะข้ามทางนี้ กันมากนะครับ เพื่อ มาเที่ยวเมืองไทยมาจับจ่ายใช้สอย มาซื้อของซึ่งราคาถูกกว่า ที่ลาว นะแล้วก็ส่วนใหญ่นี่ จะมา โรงพยาบาลนะครับ มุกดาหาร แล้วก็สถานพยาบาลเอกชนนะมารักษาตัวกัน ครับนี่ ดูนะครับ ตรงนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยบริเวณริมแม่น้ำโขงเนี่ยก็คือ พญานาคนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อ ของคนแถบนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ ครับ เดี๋ยวถ้ามีทางไป ลุงผอ.ก็จะไปสักหน่อย แต่ไม่น่าจะมีทางไปนะ เพราะว่ารถไม่ได้จอด บริเวณนี้ นะนี่ก็คือที่จอดรถ เดี๋ยวจะลองดูสักหน่อยนะไม่รู้มีทางไปไหม ถ้าเดินไปไกลลุงผอ.คงเดินไม่ไหวนะมีนะครับทางเดินมี แต่ลุงผอ.คงเดินไปไม่ไหว นะครับ ก็ให้ดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้ดูจากตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า ทางเข้าเนี่ยต้องเดินไปไกลนู้นนะครับ นี่นะ นี่ก็คือ แม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขง ครับ นี่ก็คือ แม่น้ำโขงซึ่ง น้ำ สีแดงนะปกติแม่น้ำโขงนี่จะน้ำออกจากสีแดงนิดๆนะสีแดงนิดๆจากเมืองมุกดาหารนะครับ ฝั่งนู้นก็ เป็นฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะประเทศลาว นะ ดูนะครับบรรยากาศ นะริมแม่น้ำโขงเดี๋ยวจะพาเดินตลาดอินโดจีน นะตลาดอินโดจีน ครับเดินไปเดินมาก็มาเจอ นะครับหอเจ้าแม่หรือศาลเจ้าแม่สองพี่น้องหรือสองนาง นะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะมีประวัติความเป็นมา ซึ่ง ก็ให้ไปดูในคลิปอีกคลิปของลุงผอ.นะครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงที่เมืองมุกดาหารนะครับ เป็นบริเวณที่จอดรถจะเทียบเรือ แล้วก็ที่จอดรถ เพื่อ จับจ่ายใช้สอยหรือว่าเที่ยวตลาดอินโดจีนกัน ก็มาดูนะครับ มา เคารพสักการะเจ้าแม่สองนาง นะครับ ซึ่งเป็นธิดาของกษัตริย์นะครับธิดาเจ้าเมือง นะ เก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆก็มีที่เสียงโชคเสียงลาภกันนะครับรถก็มาจอดที่นี่นะครับ นะเดี๋ยวลุงบอจะพาพวกเราเนี่ย เดินไปนะครับ เดินดูตลาดอินโดจีน ช่วง ต้นฝนนะครับ กรกฎาคม 2567 กันสักนิดหนึ่งนะครับกันสักนิดหนึ่ง นะหลังจาก บริเวณที่จอดรถตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาที่วัดนะครับ ซึ่งตอนนี้วัดก็กำลังจะจัดงานอยู่นะจัดงานอยู่ ซึ่ง ก็ ไปดูนะครับ จาก หลังศาลเจ้าแม่ สองนาง นะครับ เดินเลียบริมฝั่งโขงมาเรื่อยนะครับ เป็นวัดศรีมงคลใต้นะครับก็จะเห็นวัดศรีมงคลใต้ เดินไปที่ตลาดอินโดจีน นะซึ่งมีสินค้าหลากหลาย นะแต่ต้อง เลือกดูให้ดีนะครับมีทั้งสินค้าก๊อปสินค้าแท้ ราคาก็ค่อนข้างต่อรองกันก็ได้ มากมายนะครับ นี่นะครับ เดิน ดูนะครับสักแป๊บหนึ่งนะลุงบอไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านป้า กอยุพินสักเท่าไหร่นะครับประมาณ 60-70 กิโลเมตร นะจากมหาสารคามเนี่ยตัดตรงมา ให้พวกเราได้ดู นะ ดูกันนะครับ ว่า ถือว่าเดินชมตลาดก็แล้วกันนะครับว่าพวกนี้นี่วัดศรีมงคลใต้ที่เกี่ยวพันกับเจ้าแม่ทองนางนะครับ เดินดูนะครับมีสินค้าหลากหลายตั้งแต่ครับผลไม้ นะผักผลไม้เสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับกระเป๋าอะไรเนี่ย มีเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่มีผ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของฝั่งนี้นะครับฝั่ง ล้านช้างฝั่งลาวฝั่งตะวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ร้านนี้ลุงกอก็เคยมาซื้อกล้องติดรถยนต์ในป้าปอยุพิน นะครับ นี่ เพราะฉะนั้น การซื้อของตรงนี้ เราต้องดูให้ดีนะครับ ดูให้ดี ก็อาจจะได้ของดีราคาถูก แต่ถ้าดูไม่ดี เราอาจจะได้ ของคุณภาพ เร็ว แล้วก็ซื้อแพงด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าของดีมีไหมมีนะครับลุงปอก็มาซื้ออยู่บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดี ศึกษาข้อมูลให้ดีและจะได้ของราคาถูก นะครับแต่ต้องไม่คิดอะไรมากนะถือว่าเรา ส่งเสริมธุรกิจชุมชน ก็โอเค นี่ก็เป็นตลาดอินโดจีนนะครับ ลุงปอก็จะพาพวกเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆมีทั้งจริงๆแล้วเป็นถนนเลียบริมฝั่งนะครับเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งของประเทศไทย นะซึ่งอีกฝั่งก็เป็นของสปป.ลาว นะ ให้พวกเราเดินชมสินค้ากันนะไม่รู้ป้าพอยุพินได้อะไรบ้างแล้ว นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ มีเครื่องใช้ไม้สอยเยอะแยะไปหมดนะครับ เครื่องใช้ไม้สอยเยอะแยะไปหมด นะ ก็เลือกซื้อกันนะครับเลือกซื้อเลือกหากันตามที่ชอบ นะนานๆมาทีแต่เหมือนลุงพอกับป้าพอยุพินเนี่ย จะมาบ่อยมากนะครับ มาบ่อยมาก อีกสักนิดหนึ่งนะครับ อีกสักนิดหนึ่งเพราะว่า รถมันนัด นะนี่ศาลาเรารักมุกดาหารนะครับ นี่เป็นศาลาที่ขึ้นไปได้นะครับขึ้นไป ชมวิว นะ ลองขึ้นไปสักหน่อยดีไหม ขี้เกียจเดินแล้วเพราะว่าเดินไปก็มีสินค้า เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน นี่มีตลาดย่านนะครับ เขาเรียกว่าตลาดอินโดจีนมุกดาหารนะครับ ซึ่ง ลุงบอก็ถ่ายดูแล้วว่า นู่นที่เห็นไกลๆหน่อยนะครับ นู่นที่เห็นไกลๆก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาว นะแห่งที่สองมุกดาหารนะครับเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเราเอาขึ้นไปดูนะครับ นี่จริงๆแล้วเป็นจุด ที่เขา เซฟฟี่กันตรงนี้นะ <laughs> ปกติจะมีน้ำตก เดินดู นี่นะครับเป็นทางลงนะครับ เป็นทางลงซึ่งข้างใต้เนี่ย ข้างใต้นี้ก็เป็นตลาดนะครับลุงพอคงไม่ลงเพราะเวลากันจะชิดแล้วเนี่ยลงเนี้ยข้างใต้เป็นตลาดริมแม่น้ำโขงนะครับก็เรียกตลาดอินโดจีนอีกอันหนึ่ง หลายคนจะไม่รู้นะครับ เพราะไม่ค่อยมีป้ายอะไรเลย นะจริงๆแล้วข้างใต้นี้แหละนะครับนี่ทางลงนะครับทางลง มันจะข้างใต้จะเป็นตลาดใต้ดินเลยนะอยู่ริมแม่น้ำโขง นะ ซึ่งลุงบอคงไม่ลงเพราะเวลากันชั้นชิดแล้วเดี๋ยว เพื่อนๆอย่ารอขึ้นรถนานเกินไป นะครับนี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจากตรงนี้ นะ นี่นะครับ เห็นไหม ถ้าลงปั๊บนี่ข้างใต้มันจะ มีอาคารเนี่ยใต้อาคารนี้ นะครับ จะเป็น ร้านค้าขายของต่างๆนะ ตลอดแนวเลยนะครับตลอดแนวเลย ซึ่งอยู่ใต้ดินนะครับ ใต้ดิน เนี่ยมองจากศาลานะครับ จะเห็น แม่น้ำโขง เป็นลายสีนะครับ โอเคนะครับ ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดูคร่าวๆแล้วก็จะ ไปขึ้นรถนะไปกินอาหารเที่ยงกันนะ ซึ่ง ไม่ได้เดินดูอะไรมากมายนักนะครับ เพราะนั้นเวลาเที่ยงก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวหลายคนเป็นโรคกระเพาะไม่ได้กินอาหาร โอเคนะครับ ก็พาเที่ยวตลาดอินโดจีนคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ก็เป็นกระแสนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มานะครับ แต่ช่วงนี้นี่มาช่วงนี้เป็นเทศกาล นะครับ ช่วงเทศกาลนี่ก็คนเยอะหน่อยนะครับ เยอะหน่อย ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผ.อ. ก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผ.อ. ให้ลุงผ.อ. ด้วยนะครับ สวัสดีครับ